อ้าวสวัสดีครับวันนี้ก็แมตช์ชิงของแวน พรีเมียมเป็นการที่สามของวันนี้ดึกแล้วฟ้ามืดแล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงขาประจำมามั่งไม่ ชิงมั่งไม่ชิงมั่งแต่ชิงบ่อยเหมือนกัน
สวัสดีครับ
อุ้มเอาอะไรมาเล่น
แกบูครับแบบเดิม
แกนบูอยากชนะมากเลยอุ้ม
เด็กสบาย
อุ้มรู้มากนะโอ้มาแล้วดราม่า
ใช่ใช่ใช่ดราม่า
อ้าวชิงไงน็อตน็อตเอาอะไรมาเล่นครับ
สวัสดีครับ อควาฟอสครับ
เอาฟาฟอฟาดฟันเอ้ยพรีเมียมจะ work เหรอวะ
ก็ไม่รู้แต่วีเก่งโคตรเลยอะ
แต่วีโคตรเก่งพรีเมียมจะไหวเหรอวะอ่ะลองดูลองดู
ไม่รู้อะ
หัวเราะอะไรนุกแพ้มาเหรอมึงอะ ฮะ
แตก
นุกแพ้ใครมานุก
น็อต
แพ้ฟอฟอสเหรอ
ฟาดฟันให้ไฟเฟเฟไปเลย
ไอ้มันเก่งตรงไหนวะ
เก่งตอนเจอโปรเทคเนี้ย
อะไร เอาแล้วคุกเต๋าอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยอยู่นี่หมดเลย
นี่นะ
อ่ะโยนไปใครชนะลงก่อนสองลูก
กี่ลูก กี่ลูก เบิ้ลล่ะ
สี่ก็เป็นแปด เลขเบิ้ลจะคูณสอง อะไรเนี่ย
อ่าห้า
ห้า
ห้าเอามาทางซ้ายมืออุ้มลงก่อน
อ่าไม่ดีเลย สับยางสับก่อน
อ่าผักกระสับผักกระสับ
จะทำกองสับ
อย่าวางเต็มเพย์แมททีวะ
ตอนตอนแรกกะว่า ลองสตลองเริ่มเริ่มก่อน พอปล่อยเขาเริ่มเริ่มหลังปุ๊บเละ
อ่ะข้างหน้านี้ อันนั้นด้วยกันโอเค โอโอเคเย่
เย่
ทางซ้ายมือนะครับแกนบลูลงก่อน
ฮึม
คือดีดีไม่ดีอุ้มทางซ้ายมือเนี่ย
เก็บห้าครับ
เก็บห้า
อ่า
ไอเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเก็บกูอยากรู้มึงเอาอะไรเก็บไปมั่ง
สอง
หมูบ่ายอุ้ม
สุดยอดแล้วการเก็บมัน
อ่า
อย่าดีว่า
เก็บสอง
ไหนวะ
อย่าถือ
เก็บสองใบครับเอ้ยเก็บสามใบเก็บสามใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะปรับโฟกัสก่อน อะไรแล้วมึงเก็บแล้วมึงเก็บทำไมห้า
โอ้โห
เก็บไปเถอะ
ไม่เก็บไว้ใช้บ้างอะ
พี่
ไม่ไม่ไหวไม่ได้จริงๆ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเอา
ไม่ได้
เล่นไม่ได้
เก็บเก็บไป
เล่นไม่ได้เลยถ้างั้นก็เล่นไปกับผู้แพ้
ไอ้น็อตปีกี่ใบ
สามใบครับ
อ่ะ ให้เขาสลับวางไว้
บ้าก็เล่นอย่างผู้แพ้เหมือนเดิม
หรือจะตัด
โอ้
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นนะ
ย
หนักอะหนักเลย
แบบนวงเลยอะ
อาจจะตัดสลับแล้วก็ว่านไปผัดกัน
สับจะเสียมากคุณนี่มันแข็งแกร่งจริง
วันนี้ก็เหนื่อยล้าโอ้โหวันนี้คนมาแข่งเยอะมากเลยวันนี้
เราจึงเดินเข้าป่า
ถือว่าเยอะไม่เยอะมากแต่ก็เยอะ ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โอ้ยค่อยชั่ว
ธรรมดาเมื่อก่อนสมัยสมัยก่อนนี่เคยมาแข่งกันสามสิบหกสี่สิบคนด้วยนะ ร้านกูอัดได้ไงวะตอนนี้ร้านพี่พี่ห้องเดียวด้วยนะตอนนี้สองห้องแล้วนะ
อืม
สองห้องวันนี้มายัง
ใครนะ
ทำเลย
เต็มเลย
เขาเดินจั่วครับ
ตีได้ไหม
เมื่อก่อนห้องเดียวแข่งยังไงวะ
เฮ้ยใจเย็นๆอ
ตีไม่ได้เหรอ
โอ้มึง่
า
โอ้มสมัยก่อนแข่งสามสิบหกสี่สิบคนมายังวะ
อืม
เจ็ดพันเท่ากันไรครับจั่วหนึ่ง
มาแล้วนี่
ขนาดนี้นะระเบิด
เจ็ดพันตีเลย
เข้ามาเลย
ต้องไปแข่งกันหน้าร้านอะ
แป๊บนึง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 ใจล้มๆดิโอ้โห
เช็คครับไอ้
เอ้
มิดมิด
ย
อ่าเมื่อกี้บอกเข้าเลย
มิด
ผ่านละผ่านละผ่านละ
อะไรเนี่ยยึกยักวะไอ้อุ้มยึกยักวะ
อี
โอ้โปรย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 
ไงกระดูก เฮ้ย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 
ห้ามหยิบตัวเอง
อ่า ห้ามหยิบตัวเอง
ห้ามหยิบเขานะตัวเองให้ห้ามตัวเองนะเขานะ
อื ม
หยิบกระดูกขึ้นมืออ้าวเฮ้ยมันเอาจริงเว้ย
เอาไปใช้ต่อ
เท่าไหร่
เก้าพัน
เก้าพัน
นี่ไข่คนเนี้ย
ปีกคลามปีกคลามห้าพันครับ
อ๋อปีคามอ่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
ขี่นะ ขี่นี่
เฮ้ย
นี่
คิวมาตอนนี้แหละ
มาสลับดอกกันแล้ว
ผ่านละ
ฮิวต้องมาไป
ทำไมตอนนี้เนี่ย
ฮิวต้องมาที่สอง
จัวครับ อ่าไลท์ครับ ไลท์ ปีกคลาม
อืม
คอครับสกิลมาลงความหนึ่งแสดงครบสามใบ อ่าหยิบการ์ดปีกคลามกี่ใบก็ได้ที่เจอ
เขาตะบาสหนึ่งแล้วกันนะอ่ะความหนึ่งก็ได้เหมือนกันความอะไรก็ไม่รู้
อ่า อ่าโอเคเปิดหนึ่ง สอง
เช็คได้อันเนี้ยเอาใช่
สามไม่ค่ะเช็คอะไรอ่าเปิด
รอเล่นรอเล่น
เจอปีกคลามหนึ่งใบครับหยิบขึ้นมือ
ที่เหลือ
ที่เหลือสับ
อ๋อ
ที่เหลือให้คู่ต่อสู้กลับบ้าน
หยิบเลยนะพีจีพี่เอานะมาใช้เลยนะคุณกองก็เอาด้วยนะ
หน้าด้านจริง
เอานะ
เฮ้ย
ขึ้นมือ
แหมเสียดายนะครับแชมป์เก่าวีวันนี้พี่บอลไม่ได้ลงแข่งนะครับ เพราะว่าพี่เห็นว่าคนแข่งเยอะแล้วแล้วก็แพ็คไม่ทันครับวันนี้
สิบเอ็ดสิบเอ็ดก่อน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วก็แบบตรงนี้ลง
วันนี้ก็แพ็คไม่ทันเดี๋ยวคืนนี้จะแพ็คถึงตีสี่ตีห้าเลยครับ
ขอครับ
คืนวันเสาร์
อันนี้แท้
อันนี้
เลยเนี่ย
ตัวเก่า
ยืนสิบเอ็ดเลยเหรอเนี่ย
ถ้ายี่สิบเอ็ดมันก็
นี่อัดนี่ที่เราอัดอยู่นี่วันเสาร์นะครับ
ว้าว
นี่ใช้ดาวเก่านะ
ใครได้ก่อนนี่ทำอะไรนะ
อ่าเมื่อตีลุกเลยเมื่อตีแวนลุกเลย
ลบห้าพันป่ะ
ลบห้าพันใช่
อ๋อตัวเก่าจะลบเลยห้าพัน
บอลเมื่อก่อนเราเคยจัดถึงกี่โมงเปิดประตูมาเช้าเลยว่ะ
เก้าพันตี
ใช่
จัดยันเช้าก็มีนะครับ
โอ้โหทิกเกอร์
คอแวน
เพื่อจะให้ของไปเร็วเพื่อจะให้ไปของไปเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ลุกครับเหลือสี่พัน สิบเอ็ดตีแวน
เข้าเลย
ไอ้ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปทันนี้ล่ะ
แหมไม่ถนัดไม่ถนัด
โอ้ เช็คครับ ไม่เจอ อ่าไม่เจอ
นี่ฟูอาร์ต
ก็ไม่เจอก็ไม่เข้า
อ่าสิบสี่พันอันนี้สิบเอ็ดตีข้างครับ
เอาไม่ตีแวนนะ
จบเทิร์น
ผ่านละ
ไม่เข้าพี่จนทิกเกอร์
อ๋อไม่ได้ตี
ผ่านละ
ผ่านละผ่านละ
จัว
โคตรโชค
คืนนี้ตีอะไรดีบอล ตีสามน่าจะเสร็จตีอะไรนะ
หกคิวทัด
พี่วิวบอกตีห้า
โอเคทัดไปเลยเรามี
ไม่ต้องนอน
skill ที่ใช้ได้ก็ใช้ไปเราเป็นบีด้วยเราผสม
ลูกผสม
อือหือ
กี่ใบเปิดกี่ใบ
อืมโม
ผู้ชายลูกผสม
โอ้สี่
สี่
ลูกผสมไม่ใช่ลูกหม้อ
ชุบชุบสูงสุด
ประกาศประกาศคนต้องให้ประกาศ
กี่ตัว
อ๋อ
เขาเห็นเด็กเล่นเห็นเด็กเล่นเด็กเล่นน้ำเล็กเล็กน้ำ
สองตัว
พี่บอลบอกทีแรกจะรักษาจะมาป้องกันแชมป์ซะหน่อยแม่ ไม่งั้นพวกมึงเจอแล็กนาล็อกพี่บอลบอก กูแตกเด็กให้ดูแล้วด้วย
สกิลเสียตัว
อือฮึ
ทิ้งไปหนึ่ง โมสอง
อือ
อืม
หยิบใครดี
โอ้โห
หยิบ พีจีกำไว้
โอ้โห
โคตรโกงอะ
สกิลไปนี้ทีหนึ่งทิ้ง
อ๋อฮะ
สอง
โอเค
อ๋อเปลี่ยนของ
ของเล่นไม่อยู่ในกล่องครับอยู่ในดอก
โอ้โห
สองสี่หกแปดสิบพอดี
อือฮะ
สิบแล้วได้อะไรอุ้ม
อ่าแวนบวกหมื่นนะครับตัวนี้บอกว่าถ้ามีดอกเกินสิบบวกอีกตัวละห้าพัน
โอเค
อ่าสอบสอบสอบนะ
ตัวนี้บอกว่ามีดอกเกินสิบบวกห้า
อ๋อมีดอกเกินสิบ
แวนบอกว่าสิบเกินสิบบวกหมื่น
อ่าโอเค
อ่ะขอไทเด้าได้ไหมตัวเนี้ย รักเปล่า
อ่าฮะ
โอเค นึกว่ารัก ตีอันนี้ยี่สิบสองมีดอกเกินสิบ
คีย์เดียว
ทีเดียว
ยี่สิบสองเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้มันหลอกมันเปิดคี
สแตน
โอ้
เฮ้ย
พลัง
แตนว่ะ
โห
แตนบวกเท่าไหร่วะเนี่ยห้าพันป่ะ
ห้าพัน
ห้าพันมันจะทิกเกอร์
อ่ะอันนี้เป็นสิบสี่
สิบสี่อีกครั้ง
ห้าบาท
สิบสี่ครั้งเพลงมาเลย
สิบสี่อีกครั้งอ่ะกัน
ฉันรู้สึกเหมือนตอน
ของพี่เบิร์ดเหรอไอ้แดด
ใช่
อันนี้สิบเก้า
สิบเก้า
เป็นติ๊กเกอร์เก่า
นี้สิบนี้สิบเอ็ด
ขอหมื่น
ขอหมื่นอ่ะให้หมื่น
พอละ
หมดกันมือแตกกันพอดีมึงเอ้ย
ก็เทิร์นจั่วครับ อ่า มือกี่ใบ
เจ็ด
เจ็ด
ใช่เหรอแปดแปดแปด
แปดแปดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่แปด
แปดหรือเปล่าแปดหรือเปล่า
เฮ้ย
วันที่แปดเป็นโปรเทค
โอ้ย
ไลท์ครับ
นี่ไม่ต้องมาแถไอ้โอ้มึงฮะ
Excel ตัวหนึ่งใบ
ให้ดูงี้เลยแปด เนี่ยแปดนะ
อืมตามมาพร้อมของกินอีกแล้ว
ยังไงดี
ดราม่าแน่
เอาอีกแล้วเวลาแข่งชิงนี่มันทุก มัน
พลาดนิดเดียว
ตอนแวนวีก็
ลืม
อ่ะไซส์ไซส์
ลืมแผนมากินเปล่าโอ้โหเอาแบงค์ย่อยสไตล์เหรอ
วอร์มเหรอ
อันไตอ่ะ
สองตัวเหรอ
สุดเสียหมดเลยนะ
ทำไมรอบที่แล้วมันเป็นแบบนี้ล่
ไม่รู้
ไอ้นุกไอ้นุกบอล
ะ
ไอไอไอนี่ล็อกพลัง
ใช่เราพลังใช่แต่ว่าตอนแรกมันยังล็อกไม่ได้
ก็คือยังล็อกไม่ได้ทีนี้
ใช่ล็อกไม่ได้
มือหนักกว่าออราเคิลอีกเมื่อกี้
อืม
ถามถาม
อร่อยอร่อย
เรานั่งกินจบจับจบจับ
อ่า
โฆษณาต้องเข้าแล้ว
ไส้กรอกเซเว่น
นะพอครับสกิมเมอร์ลงคาร์บัสหนึ่งเปิดครับสาม
เอาอีกแล้วตัวเดียว
หนึ่ง
โอ้โ
กัน
สอง
ห
โอ้ยไม่เจอเลย
โอ้โหเสียดาย
ไม่เจอเลย
โอ้ยไม่เจอไม่ว่า
เสียดายแทนเลย มีฮิวด้วย
เราก็สับฮิวขึ้นมาข้างบนดิ
เออแต่ว่าไม่ได้นี่หว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อี
เขาว่าไม่เป็นไรว่าปลอบใจตัวเอง
แกนบูจะไป สไตล์ไปเก่งที่ตอนไหนเนี่ยสไตล์ที่สองหรือสาม
สไตล์ ตั้งแต่สองขึ้นสองก็เริ่มเก่งอะ
ไม่
สไตล์แรกการฟาร์มของ
อืม เธอพิกเกอร์ไป
โอ้โห เฮีย
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แค่นี้ฮะ
โอ้ย
สิบสองตีแวน
มือไปแตก
สองใบอะสองใบสองใบโลภไหม
จัดคางเงโร่ไม่เนี่ยวะ
โลภโลภโลภ
อะไรวะห้าพันมึงไม่กาด
มาตีครับสกิลแวนมาตีความหนึ่ง
ล็อกพลังวะ
ข้อหนึ่ง
คาราบาอาคาราบัสหนึ่งเหมือนกันนะ หงายจีกะหงายจีโซนหนึ่งใบครับ อ่าต่อจีที่หงายคอการ์ดได้สองใบ
พอเอาปะเฮ้ยหมด
อ่าคอหนึ่งใบแล้วก็จดตอนมีคอคอหนึ่งตัวหนึ่ง
อ๋อคืนนะคืน
อ๋อ มันเข้าเลยไป
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
สองเข้าเลยนะ
เข้าเลยเข้าเลย
เอายอมหมดเลยเหรอแล้วห้าพันไม่กาด
สามใบครับ ฮิว
คิวได้ ทำไมอ่ะ
พลังครับพลังให้ตัวนี้
ทำไมไม่อยากได้ฮิวอ่ะ
มันมันต้องไอ้นี่พี่ skill มันคือบอกว่าเมื่อเช็ค heal มันจะ stand
สุด
อ้า
มันมี front
สุดท้ายของเลย
ว
ให้อ่าให้พลังตัวนี้ อ่าขออนุญาต
เอาไปเลย
อันที่สองครับ
โอ้โห
โอ้ยอ่าเดี๋ยว
โอ้
มาทีละใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
อ่า
อ่าต้องนั้นถือเป็นใบที่สองเลย
สองครับ
อ้าวไม่ได้แล้วอ้าว
สองอ่าแล้วครับ
อ่ะ อันที่สาม
จริงๆต้องเอาใบที่สามขึ้นมาก่อนเลยเพราะเดี๋ยวเรานึกก็รู้ดิว่ากี่ทิกใช่ไหม
ใช่
อ่าไม่เป็นไรหงายไป
อ่าฮิวครับฮิวฮิวให้พลังตัวนี้
อืมเดี๋ยวเป็นฮิวเลยคราวนี้เมตรหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อือฮึ
คิพลัง
โอเคขึ้นมือขึ้นมือ
ตัดทิกกันไปแต่ละตัวโอเค
อืม
ตัดทิกไปเอาลูกเต๋าออกไป
เช็คคิว เช็คคิวแล้วสแตน
โอเค
เทคมันกวนมาก
มันก็ไม่เข้านี่หว่างั้นนะ
ใช่
นี่ก็ไม่เข้า
ตีลูกพี่ลูกน้อง
ตีลูกพี่ลูกน้องก็ไม่ได้
อันเนี้ยเข้า
อ่ะเข้าไหม
ยืนเจ็ดพัน
เข้าเข้าสิบสามแต่ก็
ทำไมถึงเข้าอ่ะ
ตัดทิก ก็ ทิกเกอร์หนึ่งใช่ไหมอ๋อโอเค
เดี๋ยวเสร็จ
โอเคจบเพลินจบเพลิน
เออเข้าถึงจั่ว
เอ้า อันนี้พลังทำไมไม่ตีตัวนู้นอ่ะ
ดีกว่า
ตีไปแล้วตีไปแล้วจบไปแล้วพี่
ไม่เข้า
เอาละ
ถึงพูด
เข้าเซนจั่ว
ทำไมไม่ตีวะลืมเหรอ
ลืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไตเจเนเรชั่น
ไอ้แต่แรกไม่เก่ง
ได้แต่แล้วไม่เก่ง
แต่มือมึงบางเหลือเกินนี่
ทรมานเหลือเกิน
สกิลเข้าบัตหนึ่ง
โอ้ยตอน ตอนเจอไอ้นกนี่หวดเอาหวดเอาหวดเอา
โอ้ดีนะมันได้สองฮิวนะไม่งั้นแย่เลยนะ
หนึ่ง
มือน้อยๆอาจจะเกมที่นี่เลยด้วยถ้าไม่ฮิวเนี่ย
นั่นแหละครับตอนเจอฉันหวดเอาหวดเอา
สอง
มือแตกบ้างรู้สึกไงเล่า
แค้นแหละทรงเนี้ยแค้นแหละ
อ่าเฮ้ยมันลงไปหมดแล้วเหรอ
คนอะไรเช็คเป็นฮิวเช็คเป็นฮิว
ไอ้นุกมันนั่งแช่งเอาคาฟอสอยู่ แขน
ตีกระยำไม่ติดไม่ตกตะคลิก
มึงเอาอะไรมาเล่นไอ้นุก
เอาละขึ้น
อันนี้มี skill อีกไหมพูดนะ
นั่นแหละครูปรับ
อ่า
เอ็กเซลเยอะ
ไม่มีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
มาหอน
อือหือ คุณภาพจริงนะ คุณภาพคัดสรร
พี่ตาครับกินไปดูแข่งไปนี่ฟินไหม
บิน
โอเค
ฟิลมาดูหนังนะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้า โมห้าใบ ชุบตามจีโซนที่ไงหนึ่งใบสองตัว
โอเค
โอ้ยชุบแล้วเปิดกี่ใบแล้วนะ
อะไรอะ
ที่โซมี
โมโมห้ามีแค่ใบเดียว
อืมไม่ใช่ทีการ์ดนะมึงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีเลยดิ
โอ้ยยอมรับตามตรงเลย
ชุบชุบสองใบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
บอกเลยเมื่อกี้ถ้าสาม damage นะ มีสิทธิ์หลับ
โอ้โหไม่ดีเลยนะ พลาดหมด
โอ้ยอุ้มอยากให้เข้าสบาย
แบบนะ
อืม
เอาแค่นี้เลยแล้วก็ฮอลโลฮอลโล
อืม
จบเทิร์นตายทั้งคู่อ่า ใบนี้ก็ ใบที่ชุบมาบวกห้าพันด้วย
อือฮึ
มีดอกเกินสิบบวกห้าพัน สิบสี่
สิบสี่ครั้ง
เอาเพลงพี่เบิร์ดอีกแล้ว แต่แล้ว
ผมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อ
จีการ์ดครับ เอาอันนี้ เมื่อเมื่อการเว็บหนึ่งหรือสี่ขึ้นไปชิวมันบวก
ขอห้าพันไม่ต้องคิดหรอกมั้งเออ
หมื่นห้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอห้าพัน ไม่คิดว่าได้เจนด้วยขอแค่ห้าบาท
โอเคโอเค
ขอห้าบาท
แลกแต่ซอยห้าบาท
เอ้ยโฆษณาปะเนี่ย
ไม่ถึงสิบห้าไม่โดน
เอาแล้ว
สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหก มีอันนี้คือตี
ตีเสร็จชุบหนึ่ง
นี่ตีอยู่ใช่ไหม
ใช่นี่ตีอยู่
ยี่สิบหก
เมื่อตีเสร็จมีสกิล
โอเค เราไม่เช็คครับ ไม่มีทิกเกอร์
เข้าบัสหนึ่งชุบตัวหนึ่ง
ทุบอีกแก้ว
เกา เกาตอนนี้เหรอเกาตอนนี้ไม่แรงอะเด็ก
เฮ้ยต้องเอาใช่ไหม
ต้องเอาปะ ไม่เป็นไรเอามือดีกว่า
นี
เฮ้ย่
เรือไปอิงแบ็คฟี
เรื่อง save เนี่ยขอให้บอก
และ และ
มีกรรมแล้วถูกป่ะอ๋อ
อือฮึ
ชึบ อันนี้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
กี่เค
ทีเดียว
มือกี่ใบ เช็คเป็นสิบเอ็ดเข้าเลย
แปด
วัน ตรู
ชี้พลัง
ตรี
โอเคสอง damage
ไปแบบ
front trigger ครับ
อ้าว
โอเค อาทาน่าบุก
ไม่ต้องหยิบแล้วไม่ต้องหยิบแล้ว
จะตัดกันนี่
อ่าฮะ
ตัดกันไหมหรือว่าไม่ต้องตัด
ตัดกันตัดกัน
ถ้าตัดกันอันนี้ตีแค่ยี่สิบสี่อันนี้บวกตอนตีบวกหมื่นห้า
อือฮึ
เป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ตีเสร็จมีสกิล ตีเสร็จรีไทายตัวเองตัวหนึ่ง
โอเค ยี่สิบสี่
เรื่องเรื่อง save เนี่ยต้องยกให้พี่อุ้มครับ
จีการ์ดครับ
ไอ้เหี้ย เยอะจังวะ
อืม
เขาเนี่ยจีอะไรแล้วเนี่ยจีสองจีสามจีสี่แล้วมั้งเนี่ย
อ่า ยี่สิบสี่ใช่ปะ
ใช่แล้วยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สองเว็บสาม ใช้เป็นนี้ เว็บสองเว็บสามบวกห้าพัน
เว็บหนึ่งเว็บฮะ
อ่าเว็บสองหรือสามจิวมันจะบวกห้าพัน
หนึ่งสองสาม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่
แบบที่สี่แล้วมั้ง
เอาสี่เหรอ งั้นงั้นอ่างั้น
ถูกป่ะ
เว็บที่ไหนนับที่บอล
สี่สี่
สี่สี่
สี่ถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
งั้นงั้นเดี๋ยวงั้นขอเปลี่ยนได้ปะ
เอาเลยเด้อ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไม่ให้ก็ดราม่า
แต่พี่อุ้มเขาจะเคี่ยวนะ
เฮ้ย
งั้นงั้นเอาไปดีไปดีไปดี
อุ้มบอกไม่นะ
เชียร์บวกหมื่นห้า
เออ ชีวิตน่าเหนื่อย
โอเค
อันนี้เว็บ
เว็บสี่เว็บสี่หนึ่งหรือสี่ขึ้นไป
โอเค
อ่ะ
ที่ทายตัวเอง
ครับ
ชวนหนึ่ง แล้วก็วันนี้ตอนจบเทิร์นตายตอนจบเทิร์นตายตอนนี้ตายไงดำสอง
อือฮึ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เออขนาดจัง
พอแล้ว
ตัวตึงแห่งท้องทะเล
ตัวสมุนท้องทะเลชื่อไงแล้วเลย
อื ม มือเก็บใบนะขออีกที อ่าสิบเอ็ดปะเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
เขามี พี จี ใบหนึ่งในเช็คเจอไลท์ครับ อ่า
เมลซอม
พอลิมิวสตอม
อันยังกอรี่
เอ็กเซล ตัวหนึ่ง ยังไงดี ทำยังไงดี สองใบ แอมสาม ไซส์ครับ รอบนี้มีลบพลังแล้ว
สามสี่
สองสามสี่ สี่ใบ
เอ่อคุณนกโดนโดนโดนนี่ไปเหรอ
ฮะ
โดนตัวนี้ไปเหรอ
เออ
คุณนกเขาโดนล็อกพลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นตอนนี้ตอนนี้สไตล์แรกใช่ไหม
ตายเลย
ไม่เราเราแดมชิดห้าใช่ไหม
เอายังยังยัง อ๋อ
ไม่ตายข้ามสไตล์เฟสกดกอรี่เลย
อ๋อมุก
อ๋อ ขับเล่นกอรี่
ไปบอกเขาไงตอนรอบตอนเราเล่นอยู่ว่าทำไมไม่กดกอรี่อะ
อืม คอ คอ
จบไปแล้ว
อ่าไป หาเรื่อง
โดนเองเลย
วันนี้หาเรื่อง
อ่า
อันนี้ล็อกพลังเนาะ
ยังไม่ลบมันล็อกมันลบมาตี
อ๋อล็อกตอนตี มีบวกพลังไหมตอนคอบวกพลังมีไหม
ไม่มีไม่มี
โอเค
ขอไปแล้ว ไปเลย สองหมื่นเจ็ดตีครับสกิล อ่าความหนึ่งอ่าจี จีโซนหนึ่งใบ ไม่คอครับ
ไม่คอ มันก็ พีจี
เหลือสิบใบ สามใบหนึ่งฮิวทิกเกอร์
ชิวเยว
อือหือ
ฮิวทิกเกอร์
นี่แหละนี่แหละ
ชิวเยว
ฮิวพลังให้นี่
วันนี้ผมจะตั้งชื่อวันนี้ว่า
วันชิวแห่งโลก
วันฮิวเดย์
อ่าฮิวดาเมจครับ
ทุกคนมักจะฮิวแล้วก็รอดตาย
ใบที่สอง ใบที่สาม ออทิกเกอร์ตัวหนึ่งก่อน
อ๋อ
พลังให้ พลังให้ตัวนี้
อืม
แหม trigger เยอะชิบหาย
วันฮิวเดย์พี่
วัน trigger
อันนี้คนละข้าง
มือละสิบใบใช่ไหม
ใช่สองสี่หกแปดสิบใบถูกต้อง
มือสิบ ใบ ใบ
ขอเดี๋ยวขอแทรกถามนิดนึงนะ
ครับ
สมมุติไอ้พวกนี้ถ้าเกิดใช้คิวอ่ะมันลุกได้ทุกตัวเลยปะ
ครับทุกหมดเลย
โอ้โหเสียดาย
อ้าว แล้วทำไมแวนตีก่อนอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ออกคิวน่าจะน้อยแต่ใส่มาแล้วอะ
อ่าตัดให้ให้นี่ให้ trigger เขาไม่เกิดผล
เขาจะล็อกเขาจะล็อกผล
เขาจะล็อกเขาจะล็อกพลัง
เราพลังเราพลังเหลือสิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ด
พลังมันจะมันได้ทิกเกอร์มันจะไม่เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ไป
มันเล่นอันนี้จะเซฟกว่าหมื่นเจ็ดครับตี
คราวนี้ล็อกไหม
ล็อกครับล็อกแล้วเพราะว่า
อันนี้ไปเท่าไหร่อะหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
อ๋อนี่ก็คุ้มกว่าไม่เป็นไร
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองหมื่นหนึ่ง อันนี้หมื่นหก อันนี้หมื่นอันนี้หมื่นแปด
มี มีแบบลุกลึกอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
อันนี้สิบเจ็ดใช่ไหม
ไม่บอก
อันนี้เท่าไหร่นะ
เหลี่ยม
อันนี้อ่าหมื่นหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
อ้าวไม่บอกอ่ะดูเอาเองดิ อ่านเอาเองดิครับ
ข้างนี้สิบเจ็ด ใช่ป่ะข้างนี้
ข้างนี้อันอันไหนตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ยี่สิบเอ็ด
อืม ยี่สิบเอ็ด
มีทริกด้วย
ตัวนี้
ตัวนี้สิบหก
ตัวนี้
ตัวนี้อ่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้เป็นสติกเกอร์สิบสาม
โอเค ตัวนี้ก่อน
อือฮึ
เอาตัวไหนตีเนี่ย
ตัวนี้ตี
นี่นี่
แอด
สิบเจ็ดใช่ป่ะ
อ่าสิบเจ็ด
อือฮึสิบเจ็ด
เป็น
มันน้อยจังวะ
เป็นนี่เป็นยี่สิบสอง
น้อยหน่อย
โอเค
หมื่นหนึ่งชูหมื่น
อ่า
เฮ้ยเขาล็อกแล้วไม่ให้พวก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวนะยี่สิบสอง
ทางที่สองวะ
ตรงสติกเกอร์เป็นมือลูกหนึ่งไง
โอเค ยี่สิบเจ็ด
โอเค
แป๊บ
สิบหก
อะอะไร
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
อันนี้ล็อกพลังเหรออะไร
เหลือสิบเอ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อสิบเอ็ดด้วย
มันไม่พอ
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็นไอ้สอง
เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะตัวตัวนี้ใช่ไหม
เอากลับไปตัวล่างก่อนอ่ะ
อ่าเป็นตัวล่างก่อนงั้นก็
อ่ะกลับมาตั้งแต่ตรงนี้ถูกไหม วันนี้พอไหมเนี่ยงั้นอ่ะ
เมื่อกี้พลังสิบเอ็ดอันนี้ตีไปเมื่อกี้ตีไป
สิบเอ็ด
สิบหก
เจ็ด
สิบหก
ไอ้จะไม่ใช่
อันนี้พอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ่ะหมื่นพอหมื่นพอ
เนี่ยพอ
โอเคอันนี้ตียี่สิบ
อันนี้มันจะล็อกเหลือสิบเอ็ดถูกไหม
ใช่ตียี่ตียี่สิบสอง
ยี่สิบสองอันนี้ กลายเป็นยี่สิบหก
อ่า
ก็พอ
โอเค
ก็พอดีว่ะ
อืม
อะไรมึงไอ้อุ้ม
ก็ไปยี่ใครย้อนกลับมาหรือว่าไปยืมกลับหมื่นป่ะกี่ใบ
อ่า
ไม่ก็เห็นบวกบวกเลขผิดไง
หมื่นหกหมื่นหก
หมื่นหกอ่ะให้หมื่นหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ป่ะอันนี้ขออะไรอ่ะ อันนี้ขออะไรแป๊บนึงนะ
อันนี้ขออันนี้มันหมื่นสามตีหมื่นสาม
ขอห้าบาทอันนั้นขอสิบบาท
อันนี้สิบบาท
อ่ะสิบบาทอันนี้ห้าบาท
อือฮึ อ่ะห้าบาท
ที่มึงพูดเรื่อยๆอ่ะ
มือมีอะไร
ห้าใบ
เอาสนุกไหมอยากสนุกไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
หมายจะไปกิโดอีกแล้ว
เขาจะ
อย่าบอกนะ
จะไปกิโดอีกแล้ว
อยากสนุกก็คือการ์ดหนึ่งหมื่นไปเนี่ยแล้วไปปล่อยตัวนู้น
เป็นไงเล่าการหมื่นห้าสองหมื่น
จะไปกิโดอีกแล้ว
เล่นเมกิโดเลยตอนนี้เลยไม่เอาไม่เอาหาเลยเท่าไหร่ขอห้าบาทนะ
ห้าบาทครับ ห้าบาทเท่านั้น
ไม่ให้งก
ห้าบาทนะ
โอเค อ่ะ จบเพลินจบเพลินจบเพลิน
นะ
นี่จะปล่อยห้าบาทให้เฮี้ย
อ่านะ
อ่าผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไอ้หมื่นการหมื่นการหมื่นห้าไม่ปล่อย
โอ้โห ลูกรักจริงๆต้องทิ้งไปนี่เหรอไม่จะอะไรเล่นอะไรอ่ะ
สไตล์
พี่น้อย
โอ้
อ๋อ
อืม
น้อยคอยละ
จอก เหม็นเก่งเลย
อืม
ร่างอวตารของฉัน
ไม่นะเดี๋ยวจะชุบ กระจายนะ
ของเล่นไม่ขึ้นเลยอะตอนนี้
โมห้า
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ชิมจะต้องนี่ไง นี่ไง
แสงสะท้อนของ
เอาโม่เหลืองๆออกมาดิ
นี่ไง นี่เอาไปเรื่องๆไปทำไมล่ะ
เอา trigger ออกมาไอ้อุ้ม
นี่ไง
อย่าให้มันเกิด
กี่ใบละหนึ่งสองสามสี่
สี่ น็อตกี่ใบอะน็อต
ครับอ่ามือห้าใบ
กี่ใบ มือห้าใบครับ
ห้าใบเองทิ้งไปเลยเหงา ชุบสูงสุด หกตัว
ไหนมันชุบกี่ตัวเนี่ย
หกตัว
ชุบต่อ G Zone หงายสองใบ
ใบต่อสอง
หนึ่งใบ
กี่โซน
หนึ่ง
สองตัว
กี่โซนใบยกสอง
ต่อสอง
ช่วยได้หกตัว
ชุบได้สูงสุดหกตัว
อ้วกแตก
โคเด็ก
ชุกสิบสองตัว
แต่เรียกการ์ดมีแค่ห้าหลุม
ชุบออบอร์ด
ห้าช่องหรือเปล่า
อ๋อ
เลยเป็นลุมเลย
เล่นหลุม
เรียกเป็นหลุมเลย
นี่เล่นเล่นเป็นการ์ดหรือเล่นลูกแก้วเดี๋ยวเล่นเป็นหลุม
อืม
แม่สเกลดราก้อน คนดีคนเดิม
สกาโล มาเร็วมาเร็ว
สคาลู
ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่เอานี่เยอะๆวะอุ้ม
ฮัลโหล
อะไรนะ
ไม่เอากระดูกเยอะๆโอ้โห
อันนี้ชุบตัวนี้ได้ ไปชิวๆ
on Tuesday
อ๋อทูเดย์
สวย
อะไรนะมา
ทำเป็นขบวน
สองสี่ห้า สองสี่ห้าสิบ
ห้าสิบเหรอ
ไม่ใช่สิบสิบห้า
ห้าสิบก็ชีวิตนี้ขอแค่พีจีอะ
ยี่สิบ
ห้าสิบมันก็หมดเลยครับ
ยี่สิบห้า
บวกห้าหมื่น
บวกห้าหมื่นแล้วก็บวกจากนี่อีกห้าพัน
โอ้ยเอาอีก
ไม่กัน แรง
ตี
เอาไงต่อ
สิบเอ็ดกับแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าบวกอันนี้อีกสี่
ยี่สิบสาม
ยี่สาม
ยี่สิบสามบวกอีกมือบวกอีกห้าพันห้าพันสาม
สาม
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 หมื่นสาม
สาม
สาม เอาละนี่คิดเร็ว
สามหมื่นสาม อื
จิ้มใจอะแม่
ม เลยกี่เว็บเลยกี่เว็บ
เดี๋ยวเว็บเดี๋ยวแวนกันนี่เว็บสองเว็บ
โอเค อ่าสองหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด นี่นะสามหมื่นเจ็ด
โอเค ตีเสร็จเข้าวัดหนึ่งชุบหนึ่ง
อือฮึ
แวนตี สิบอ่ายี่สิบเจ็ดสามเจ็ดอันนี้ตอนชุบลงมาบวกห้ามันจะบูทหมื่นสามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
คุยกับคนนี้ดีกว่า คนนี้ไม่พีจีก็ปล่อยมีสองมีสองคำ
เขาเรียกว่าคนนี้คุยง่าย
คนนี้คุณนี้คุยง่าย
คือง่าย
พีจีก็ปล่อยชีวิตเขามีสองอย่าง
ขอน้ำพริกกันได้ปะ
โอ้
โอ้นี่มัน
หนึ่งสองอ่าให้ดูนะ สาม สี่ห้า โอ้หมดละ
อ่า
ห้า
หกเจ็ด
ที่สอง ที่สาม สี่ ที่ห้าใบ
อืมคุยกันอีกเยอะเลย
อืม ปล่อยไปแล้วร้อง เลย
คุยไปคุยคนจะมีพีจีเดียวอ๋อพีจี
พีจีแล้วกัน
แต่ว่าจะไปคุยกับคนนี้
อ่าทิ้งทิ้งทิ้ง
เช็ค
พีจีไปมันได้คีมันก็โยนลงข้างอยู่ดีอะ
สแตน
โอ้
โอ้
ย
พลังไหน
ฝั่งนี้แล้วกันอันนี้แรงอยู่แล้ว คี
โอ้
คีพาว
คีมันก็โยนลงข้างอยู่ดี
แซน
โอ้ย
โอ้
พาว
โอ้โห
ไม่รอดละ
ปั๊มเว็บใหม่ปั๊มเว็บใหม่ปั๊มเว็บใหม่
อืม
อ่ะสองคีหรือคีเดียวตีก่อนเลือกมา
อันนี้สองคีสองคีตี
มาฮิวมาก่อนเลยตอนนี้
อ่าบิอ่า
สองคีตีทำไมวะ คีเดียวตีก็ปล่อย คีพีจีแป๊บนะนี่ตีมันไม่มีเวฟแล้วมันจะหยุดปั่นเวฟ ฟึบฟับฟึบฟับเอาที่ตีใช่ไหมสองคีสองคีตีมันพีจีมา
พีจีพีจี
อืม
ทิ้งทิ้งทิ้ง คีเดียว
คีเดียว
ปล่อย ฟอน ไอ้สัตว์ละ
ตีจะตายตายตายไงยำสอง
นี่ส่งเจอโจรสลัดจริงๆเหมือนโดนปล้นเลยเกลี้ยงเลย
ผ่านเนาะ
หาแล้ว
ในมือมีกี่ใบเนี่ย
มือเท่าไหร่ ไม่มีแล้วพี่
มึงจะไปถามเขาอีกมีกี่ใบมือมึงมีกี่ใบ
เฮ้ยไม่นะ
ไอ้น็อต
โจรสลัดทหารเรือ
โดนปล้นเกลี้ยง
โดนปล้น
จัว
สไตล์
ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
อ้าไม่เหลืออะไรเลย
เอาละครับ
สกิลแวนครับ ท่าเดิมท่าสดกลับมาท่าเดิม
เอามาท่านี้
กอรี่เว้ย
ท่าหน้าบวกหมื่น
กาดได้กี่ใบ
การได้ใบเดียวครับ
เอาดิ
กาจากมือใช่ไหม
จากมือ
โอเคก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเจน
อ่าเดี๋ยวนะอันนี้เบา หมื่นเจ็ดครับ
เฮ้ยห้ามเจนดิ
ห้ามเจนทำไม
ไม่ไม่ไม่
ต่อเขาหน่อย
อะยุคไหนอะยุคไหนอะ
โอ้โห
ยุคไหนอะ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
มันเจนเหรอ
ใช่
สองสอง
โอเค
ดูดิถ้าไม่เจนจะตายไหม
อ่ะอันนี้สองสอง
สองสองเหรอ
ใช่
ถ้าบอกว่าห้ามเจนนี่
โอ้โหไม่เจนจริงเท่าไหร่อะสองสองใช่ไหม
สองสองใช่
อันเนี้ย
อ่า
อ๋อสองขี้ตายนะครับ
สิบแปดตัวตัวยี่สิบสาม
อันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามมาคู่เลย
อันนี้ยี่สิบสอง
ใช่ยี่สิบสอง
เชื่อ เจนให้มิดปะ
อืม
โอ
อุ้ย
เอ้้ย
ย
ช่วงจังหวะนี้แหละไปกี่แดมยังไงนะ
นั่นแหละครับ
หายสอง
งายสองงายสอง
โอ้ย
ใช่อุ้มเลี้ยงผิดก็
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ได้ขี้สองใบโยนสองข้างมึงไม่พอ
ดรอปห้าใบบวกห้าพันสิบใบบวกห้าพันสิบห้าใบบวกห้าพัน
โอ้
บวกสามหมื่น
โอเค โอเค
โอเคไหม
โอเคโอเค
มิด
มิดละ
มิดเลย
ถึงได้ครับเอาทิกเกอร์
อะไรเนี่ย
ดอทิกเกอร์
เอาทิกเกอร์อ่าพลัง
draw
ตัวหนึ่งใบ second check ไอบีทิกเกอร์
เราหนักไป
อืม
จะให้ดูไว้
พูดไม่ดูแดมตัวเองเลย
แปดยี่สิบสาม
ไม่พูดไม่ดูกอง พูดไม่ดูกอง โอ้ปล่อยมันปล่อยได้เยอะแยะ
อ่ะ สามหมื่นสามสามหมื่นสาม
เท่าไหร่
สามหมื่นสาม
พีจีไม่เอาเดี๋ยวแดมเยอะเกินทะลุ
อืม
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
อ่ะสองหมื่นสาม
หมื่นห้าไป
อ่า
โอเคจบเถอะ
อันนี้กองหมื่นห้าแดม
ไปละ
อ่ะ
โอ้โหสวยในชีวิต
กองกี่ใบวะน่ะ
อย่างนี้ก็เหมือนกันพูดไม่ดูมือเขาเลย
กอง โอ้ยได้อีกเยอะ
เยอะอะไรแต่ตายไม่ได้อะ โอ้โหตีสดงดเชื่อเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย เว้ยมีดอพังเลยนะ
มีพีจีอยู่
ดอดอพังเลยนะ
เฮ้ยมีดอกมาเมาลงตีหมด
สุดเช็คก่อนดอสองใบ
ปึ๊บ
โอ้พีจีมาตีเลยเว้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อืมไม่เหลืออะไรเลย
มีแต่ทิกทั้งนั้นได้อุ้มบอก
ห้าบาท
ห้าบาทเอาไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้บวกอีกสี่พันมีดอกเกินสิบ เป็นสิบสองสิบสองกับเจ็ด
สิบเก้า
สิบเก้า
ยืนเท่าไหร่
ของหมื่น
ขอหมื่น
อ่ะของหมื่นก็เนี่ยหมื่นยี่สิบสอง
ยืน
อืม
ขอสิบบาทแล้วเนี่ย
อืม
ปีจี
โอเคตัวนี้สองคีถ้ามีดอกเกินยี่สิบ
มาเลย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 
ไม่มี ดออยู่แล้ว หิว
เหี่ยวได้ ครับตาย
โอเค
อ่ะตบมือเบ้ตบไปหน่อย
ยิงหมดแล้วยิงหมดแล้ว ครับ
แกนบูเรากลับมาแล้วนี่
ยอด
ก็ ไอ้เต่านั่งเชียร์หรือนั่งแช่งก็ไม่รู้
โอ้โหสุดท้ายดูว่าโจทย์ภูมิทัศน์
แล้วตามบายบายหน่อยแล้วตาไม่เอาไม่ให้เห็นหน้าอุ้ม ไอ้อุ้มมันยกมือบายบายนะเอาบายบายอุ้มไปหน่อยแล้ว
ดีครับ
ดีครับ